ป.พ.พ.มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผู้มีสิทธิบอกล้างโมฆียกรรม ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง โมฆียกรรมนั้น บุคคลต่อไปนี้จะบอกล้างเสียก็ได้ อนุหนึ่ง ผู้แทนโดยชอบธรรม หรือผู้เยาว์ซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้ว อนุสอง คนไร้ความสามารถ หรือคนเสมือนไร้ความสามารถ เมื่อบุคคลนั้นพ้นจากการเป็นคนไร้ความสามารถ หรือคนเสมือนไร้ความสามารถแล้ว หรือผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์แล้วแต่กรณี อนุสาม บุคคลผู้แสดงเจตนาเพราะสำคัญผิด หรือถูกกลฉ้อฉล หรือถูกข่มขู่ อนุสี่ บุคคลวิกลจริต ผู้กระทำนิติกรรมอันเป็นโมฆียะในขณะที่จริตของบุคคลนั้นไม่วิกลแล้ว วรรคสอง ถ้าผู้ทำนิติกรรมอันเป็นโมฆียะ ถึงแก่ความตายก่อนมีการบอกล้างโมฆียกรรม ทายาทอาจบอกล้างโมฆียกรรมนั้นได้ ฎีกาสำคัญ ผู้มีสิทธิบอกล้างโมฆียกรรมได้ต้องเป็นบุคคลที่กฎหมายบัญญัติไว้ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บุคคลอื่นนอกจากนี้ แม้จะเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ก็ไม่มีสิทธิบอกล้างโมฆียกรรมได้ เว้นแต่ผู้ทำนิติกรรมอันเป็นโมฆียกรรมถึงแก่ความตายก่อนมีการบอกล้าง ทายาทของบุคคลดังกล่าว จึงจะมีสิทธิบอกล้างได้ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วรรคท้าย การบอกล้างนิติกรรมอันเป็นโมฆียกรรมนั้น มิต้องทำตามแบบพิธีอย่างใดๆ เพียงแต่แสดงเจตนาบอกล้างไปยังอีกฝ่ายหนึ่งก็พอแล้ว และการฟ้องคดีเพิกถอนนิติกรรมนั้น ก็ถือว่าเป็นการบอกล้างแล้วโจทก์แสดงเจตนาทำสัญญาซื้อขายที่ดินเพราะถูกจำเลยใช้กลฉ้อฉลว่าที่ดินพิพาทเป็นที่ดินมือเปล่าสามารถครอบครองทำประโยชน์ได้มิใช่เป็นที่สาธารณประโยชน์ ต่อมาโจทก์ทราบว่าที่ดินพิพาทเป็นที่สาธารณประโยชน์ จึงไปเจรจาขอคืนค่าที่ดิน